สวัสดีครับ คลิปนี้ร้านสาธิตเราก็จะอยู่กับสินค้าจาก Midas นะครับ นี่เราทำการทดสอบกันอยู่ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ นี่คือ เอ็ม สามสิบสอง Live นะครับผม Digital Mixer Digital Console for Live and Studio นะครับ กับ สี่สิบ Input นะครับ Digital Mixer รุ่นยอดนิยมจาก Midas นะครับ เอ็ม สามสิบสอง Live นะครับ นี่กำลังทดสอบที่ร้านสาธิตอยู่ ก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับ ว่าใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะครับ สัญญาณเข้าเปิดติดใช้ได้นะครับ นี่ครับ
เช็คเช็ค
อ่าลองไมค์กันดูครับ
ทดสอบทดสอบเดี๋ยวลองเอฟเฟกต์
ทัน แต่ข้อ
อ่าลองเอฟเฟกต์ครับ
เช็ค
แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน
เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
ให้ทันไปได้ไกล
ทดสอบ
กว่าที่
ทดสอบ
คาดคิด
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็ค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 ทดสอบทดสอบโอเค
โอเคครับ ทดสอบแล้วใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ กับ เอ็ม สามสิบสอง Live นี้ส่งมอบจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามาสินค้า Midas ที่ร้านเราก็มีนะครับ มาดูกันได้นะครับ นี่รุ่นยอดนิยม เอ็ม สามสิบสอง Live จากร้านสาธิตวิทยุนะครับ นี่ครับผมแหมนี่เราก็มีตาประทับรับประกันคุณภาพจากสาธิตวิทยุนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวส่งให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ